ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
เปิดโพสต์ล่าสุดเนเงิน หลังแม่บังเกิดเกล้าแฟนสาว เจนนี่ โดนเจ้าหนี้โผล่แฉรอบ 2 จากกรณีที่ทำเอาเดือดระอุไปทั้งโลกโซเชียล เมื่อทางด้านเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนั้น โดยออกมาขุดวีรกรรมในอดีต หลังเจ้าตัวนั้นมีบ้านมีรถ แต่กลับไม่ยอมจ่ายหนี้สินที่เคยหยิบยืม ทั้งนี้ทางด้านเพจธราวุฒิขุดประเด็นนั้นก็เตรียมขุดรอบ 2 หลังแหล่งข่าววงในเผยว่าทางด้านแม่เกดนั้นยังคงติดหนี้อีกราย จนเจ้าหนี้รายดังกล่าวไม่ไหวเตรียมออกมาแฉ หลังจากนั้นสาวเจนนี่นั้นก็ออกมาร่ายยาวผ่าน Facebook ส่วนตัวของตนเอง และหากเข้าไปดูในโพสต์ล่าสุดใน Facebook ของทางด้านเนเงิน แฟนหนุ่มของสาวเจนนี่แล้ว ก็ยังไม่มีการโพสต์เกี่ยวกับประเด็นดราม่าดังกล่าวแต่อย่างใด มีเพียงการโพสต์ข้อความถึงเพื่อน ระบุว่าไม่แปลกที่ยิ่งโตขึ้น คุณอาจมีเพื่อนน้อยลง คุณสะดวกที่จะใช้ชีวิตลำพัง แต่สบายใจมากกว่ามีเพื่อนมากมาย แต่ไว้ใจใครไม่ได้เลยสักคน ประสบการณ์ทำให้คุณมองขาดว่าใครดี ใครเลว ใครจริงใจ ใครเสแสร้ง คุณภาพสำคัญกว่าปริมาณ บางคนไม่ควรไปถึงสถานะเพื่อนด้วยซ้ำ แค่รู้จักก็ขาดทุนแล้ว